สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดวิทย์ Eureka วิทยาศาสตร์หรรษาด้วยการทดลองนะครับน้องๆครับน้ำตาลในบีเกอร์นี้นะครับสามารถทำให้ลูกโป่งตอนภาพการทดลองตอนต้นรายการพองขึ้นมาได้อย่างไรวันนี้ครับเราจะหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับนอกจากได้ความหวานแล้ววันนี้น้องๆจะได้ความสนุกอย่างแน่นอนครับผมแต่ก่อนอื่นครับแน่นอนที่สุดวันนี้พี่ต๊อบมีน้องๆสองคนนะครับที่ชื่นชอบและหลงไหลในการทดลองเนี่ยจะมาค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันไปพบกับน้องๆทั้งสองคนได้เลยครับ
สวัสดีค่ะเชอแตมค่ะ
สวัสดีครับโปรแกรมครับ
อ่าสวัสดีน้องก๊อบแก๊ปและน้องเชอแตมนะครับวันนี้ทำการทดลองที่เกี่ยวข้องกับน้ำตาลนอกจากความหวานแล้วเนี่ยน้องๆสองคนรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วน้ำตาลมีคุณสมบัติอย่างไรอีกเชอแตม
อืม พูดถึงน้ำตาลก็ต้องให้พลังงานเลยค่ะ
อู้แน่นอนครับน้ำตาลให้พลังงานอย่างแน่นอนแล้วก๊อบแก๊ปล่ะ
น้ำตาลให้ความอ้วนครับ
อย่าไปบอกอย่างนั้นสิเราต้องบอกว่าน้ำตาลเนี่ยทำให้เราดูภูมิฐานให้เป็นคนรากฐานมั่นคงเข้าใจไหม
แต่ว่าก๊อบแก๊บอย่ากินน้ำตาลเยอะนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนพี่ต๊อป
เออ น่าสนใจมากเลยนะครับวันนี้นอกจากที่เราจะรู้แล้วว่าน้ำตาลมีคุณสมบัติเรื่องเกี่ยวเรื่องความหวานแต่วันนี้ทางการทดลองของเราครับจะให้เห็นคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของน้ำตาลนั่นเอง
โดยเราจะใช้สารย่อยสลายน้ำตาลค่ะ
นั่นก็คือ
ยีสต์ที่เป็นส่วนประกอบในการทำขนมปัง
มาเรามาทำการทดลองกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวพี่ต๊อบจะเทยีสต์ลงไปก่อนนะครับ ในสัดส่วนปริมาณหนึ่ง อ้าวมาช่วยกันผสมน้ำตาลก่อนครับมาฝั่งนี้เลยก็ได้ โอเคหลังจากนั้นใส่น้ำอุ่นครับ โอเคละลายแล้วเดี๋ยวเราก็จะเทลงไปนะครับ อ่าแล้วก็คนก่อน อ้าวหลังจากนั้นครับเราก็จะใช้ลูกโป่งนะครับครอบไปบริเวณปากของหลอดการทดลองครับผมอ่าเขย่าเขย่าเดี๋ยวพี่ต๊อบทำกันต่อไปให้นะครับ อ่ะ ดูนะครับ
เสร็จแล้วเราก็จับตาดูพลังของน้ำตาล
อืม อ่า
เริ่มตั้งแล้ว
อืมพองได้ด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าน้ำตาลคืออาหารของยีสต์ครับ เมื่อยีสต์นะครับกินน้ำตาลเข้าไป มันจะย่อยสลายน้ำตาลกลายเป็นพลังงาน แล้วคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ก๊าซนี่เองครับที่เป็นสาเหตุทำให้ลูกโป่งพองขึ้นมาได้ครับผม
เพราะคุณสมบัติของน้ำตาลกับยีสต์
ครับ
ที่ใส่ลงไปในขนมปังจึงทำให้เกิดฟองก๊าซและทำให้ขนมปังพองนุ่มแล้วก็อร่อย
อืม
น้ำตาลจอมพลังทำให้ลูกโป่งพองได้
อืม
แล้วก็อร่อยด้วย
อืม บอกได้คำเดียวว่ายูเลกา
ยูเรกา
ยูเรกา
การทดลองต่อไปนะคะ เราจะนำน้ำตาลมาเจอกับเปลวไฟ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นั่นก็คือ
ไม้ขีดไฟ
โอ้โห พูดอย่างเหมือนกับจะเอาไดโนเสาร์ออกมาขนาดนั้นแหละ ที่แท้เป็นแค่ไม้ขีดไฟธรรมดาแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ
ใช่ครับ
การทดลองนี้เกี่ยวข้องกับไฟ เพราะฉะนั้นเราต้อง
ใส่อุปกรณ์ป้องกัน
และอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่เท่านั้น
ใช่แล้วครับ
พี่ตอบคิดว่าน้ำตาลจะติดไฟไหมคะ
น้ำตาลจะติดไฟไหมเหรอ เมื่อเวลาน้ำตาลมาเจอกับเปลวไฟเนี่ย ไม่น่านะ เพราะปกติแล้วจริงๆ เวลาความร้อนเจอน้ำตาลมันก็จะละลายกลายเป็นของเหลวสิครับ
แล้วเพื่อนๆทางบ้านล่ะครับคิดว่าพวกเราจะทำได้หรือเปล่า
ได้ไม่ได้ไม่รู้ต้องทำการทดลองกันเลยดีกว่าครับ มา ก่อนอื่นเราจะใช้นี่ใช่ไหมน้องเชอแตม
ใช่ค่ะ
วางลงไป
ใช่ค่ะ
แล้วจะทำยังไงต่อเชอแตมก็เอาสิ่งหนึ่งของรับขึ้นมา นั่นก็คือ
ขี้เถ้า
ขี้เถ้าขี้เถ้าโรยไปเลยครับ โอ้โห น้องๆฉลาดมากนะครับ ปกติน้ำตาลจะไม่ติดไฟ แต่น้องๆใช้ขี้เถ้านะครับมาโรย ซึ่งมีคุณสมบัติในการเผาไหม้ได้นะครับ มาเป็นเชื้อเพลิงทำให้ไฟลุกไหม้ที่ขี้เถ้าจนเกิดความร้อนทำให้น้ำตาลด้านล่างละลาย กลายเป็นเชื้อเพลิง ที่ให้พลังงานความร้อนทำให้เปลวไฟลุกไหม้ก้อนน้ำตาลได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ
โอ้น้ำตาลให้พลังงานกลายเป็นความร้อน
จนเกิดเป็นเปลวไฟ
บอกได้คำเดียวว่าน่าทึ่งมาก จนต้องพูดว่ายูเรกา
ยูเรกา
ได้เวลาลับสมองกับคำถามประจำสัปดาห์นี้กันแล้วครับ
เราอยากรู้ว่าน้ำตาลก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้ให้พลังงานกี่กิโลแคลอรี่ค่ะ
เรื่องนี้หาคำตอบได้ไม่ยาก สามารถหาได้จากในหนังสือและในอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ
เมื่อหาคำตอบแล้วนะครับก็ส่งคำตอบหรือว่าตรวจคำตอบของน้องๆนะครับทาง Facebook Fanpage ของรายการเราได้เลยนะครับสำหรับน้องๆสามคนแรกที่ตอบถูกย้ำนะครับสามคนแรกจะได้รับหนังสือวิทยาศาสตร์สนุกๆไปเป็นรางวัลครับผมวันนี้ครับทำการทดลองเกี่ยวกับน้ำตาลชอบการทดลองไหนกันบ้าง อ่ะก็แก๊ปก่อนก็ได้
ผมชอบตอนยีสต์กับน้ำตาลครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาจึงทำให้เกิด เป็นขนมปังในทุกวันนี้ครับ
โอ้ยคือง่ายๆไม่ได้ชอบยีสต์หรอกชอบที่มันเป็นขนมปังใช่ไหม
ใช่ครับ
กินอร่อยเลยนะฮะอ่ะแล้วน้องเชอแตมล่ะ
ชอบการทดลองขี้เถ้าค่ะ
ทำไมเอ่ย
เพราะว่าน้ำตาลปกติเนี่ยมันไม่ติดไฟใช่ไหมคะ
ครับ ใช่
แต่ว่าพอเราโรยขี้เถ้าไปแล้วเนี่ยมันสามารถติดไฟได้ด้วย
โอ้โหน้องๆครับเห็นไหมครับว่าสิ่งรอบตัวบางอย่างที่เรายังไม่รู้เนี่ยวิทยาศาสตร์เป็นกุญแจสำคัญนะครับที่สามารถทำให้เราไขข้อสงสัยตรงนี้ได้และนี่ครับทำให้เราเกิดความสนุกและก็ชอบคิดแบบวิทยาศาสตร์
คิดอย่างสร้างสรรค์
มาสนุกคิดด้วยกัน
กับ
คิดวิทย์ยูเรกา
คิดวิทย์ยูเรกาสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย กินกินขนมปังเหรออยากกินขนมปังอีกป่ะ
อยากครับ
อยากกิน เอาอย่างนี้ ไปกิน